สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองรายการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับมาให้ความรู้นะเรื่องเงินกันต่อสักนิดหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่รับชม episode 1 2 3 4 นะครับแนะนำนะรับชมกันก่อนนะครับ episode 1 ความแตกต่างระหว่าง Money เงินกับ Currency เงินกระดาษนะครับ episode 2นะกระบวนการสร้างเงินกระดาษโดยธนาคารกลางนะในระบบการเงิน episode 3นะครับ Base Currency นะครับเงินกระดาษพื้นฐานนะฮะคืออะไรในระบบการเงินนะครับ แล้วก็มา episode 4นะครับกฎ Fractional Reserve Lending นะครับของธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินคืออะไรนะครับนะก่อนจะมาถึง episode 5นะครับเรื่องของ Currency Supply นะอุปทานทางการเงินกระดาษนะครับกับเงินเฟ้อนะครับมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเงินกระดาษทุกวันนี้นะครับนะเป็นเงินที่พิมพ์ขึ้นมาไม่ยากเลยนะครับนะใครยังไม่เข้าใจว่ามันสร้างขึ้นมาได้อย่างไรแค่เซ็นเช็คนะลงนามนะครับมันก็ เกิดขึ้นมาแล้วนะเนรมิตเงินขึ้นมาในอากาศโดยที่ธนาคารกลางเซ็นเช็คเปล่าไม่ต้องมีการ back นะครับด้วยสินทรัพย์นะ ใดๆนะนอกจากว่าใช้ตัวเอง back ตัวเองนะ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะธรรมดาทั่วไปนะคนจะเซ็นเช็คเนี่ยต้องมีสินทรัพย์นะถ้าไม่มีแล้วเซ็นเช็คเด้งเนี่ยนะ <laughs> จะผิดกฎหมายได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับนะเราก็จะมาดูกันนะครับมา ทำความเข้าใจก่อนนะก่อนจะไปถึงว่า currency supply อุปทานทางการเงินเนี่ยกับเงินเฟ้อมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรนะเรามาทวนนะกระบวนการสร้างเงินนะกันอย่างรวดเร็วนะอีกสักพักหนึ่ง เงินที่สร้างขึ้นมาจากเวลารัฐบาลนะครับมีโครงการต่างๆอยากจะทำแต่ไม่มีเงินนะครับก็ทำ deficit spending ก็คือการใช้จ่าย แบบขาดดุลนะคือการสร้างหนี้สินนะครับถ้าเป็น พวกประเทศเล็กๆก็กู้เงินมานะถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆเขาก็ออกพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ ทำการ พิมพ์เงินออกมานะครับอย่างเช่นสหรัฐนะเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลเนี้ยผมดูมาจากนะครับคุณไมค์มารอนี่นะครับนะก็นำข้อมูลเข้ามาต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะพิมพ์ดอลลาร์ออกมานะเพราะฉะนั้น กระทรวงการคลังเนี่ยก็จะออกนะครับ IOU นะผมเป็นหนี้คุณมาต้องการสร้างหนี้เท่าไหร่นะปริมาณเงินนะที่จ่ายเจ้าหนี้ถือพร้อมผลตอบแทนคืนภายในระยะเวลากี่ปีนะครับ3ปี5ปี10ปีก็แล้วแต่ นะก็จะให้ ธนาคารใหญ่ๆประมูลไปพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพอประมูลไปเสร็จนะครับนะธนาคารต่างๆเหล่านี้นะก็จะนำไป ขายต่อนะให้กับ ธนาคารกลางสหรัฐนะธนาคารกลางสหรัฐก็เซ็นเช็คนะเหมือนกับเช็คเปล่านะที่ มันสามารถเอาไปพิมพ์เงินออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ก็คือว่าพันธบัตรนะรัฐบาลสหรัฐที่ออกโดยกระทรวงการคลังก็จะไปอยู่ที่นะครับธนาคารกลางสหรัฐนะ Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐก็จะเซ็นเช็คนะครับนะของธนาคารกลาง IOU เหมือนกัน for cash ให้สามารถพิมพ์เงินออกมาได้นะครับงั้นธนาคารนะครับนะก็จะเป็นตัวกลางในการพิมพ์เงินออกมาและนำส่งไปที่นะกระทรวงการคลังนะแล้วก็จะมีกระบวนการของมัน เพราะฉะนั้นเงินที่เก็บที่กระทรวงการคลังนะจากการที่ออกพันธบัตรรัฐบาลและพิมพ์เงินออกมาตัวนี้เขาจะเรียกว่า base currency นะครับก็คือเงินพื้นฐานกระดาษนั่นเอง base currency นะไม่ใช่ base money ทางคุณไมค์มอร์นี่บอกว่า ทางรัฐบาลแล้วก็ธนาคารกลางเรียกผิดนะเขาเรียกเป็น base money จริงๆมันไม่ใช่ money นะ money คือเงินนะจริงๆแต่ว่าถ้าเป็น currency มันคือเงินกระดาษมันเขาต้องเรียกว่า base currency ถึงจะถูกนะนี่เป็นมุมมองของคุณไมค์มอร์นี่นะอันนี้ต้องให้เครดิตเขาเพราะว่าเขาให้ความรู้ออกมาผมเห็นว่าเป็นสาระประโยชน์นะครับก็ทำการ อธิบายเล่านะให้คนไทยได้ฟังได้เข้าใจ นะเพราะงั้นเราทำงานเนี่ยเหนื่อยนะครับนะแต่เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของเงินเนี่ยมาได้อย่างไรนะฮะ พอได้ตัวเงินตัวนี้มานะเขาไปทำอะไรต่อนะเขาก็เอาไปลงทุนโปรเจกต์โครงการต่างๆตามงบประมาณรัฐบาลใช่ไหมที่ทำมานะพอได้ ใช้จ่ายนะเงินลงไปเช่นจ้างงานหรือก็แล้วแต่นะพอประชาชนคนทั่วไปนะได้เงินมาเขาก็ไปฝากธนาคารฝากธนาคารก็เรียกว่า deposit เงินฝาก แต่ในกฎของธนาคารเขาเรียกว่า fractional นะครับreserve lending นะ มันเป็นกฎของธนาคารพาณิชย์ก็คือว่าพอสมมติว่านะครับคนเอาเงิน100ดอลลาร์นะไปฝากธนาคารเนี่ยนะธนาคารจะเก็บอยู่นะครับตาม reserve ratio หรือเงินสำรองซึ่งในการคำนวณของคุณไมค์มอร์นี่เนี่ยเขาใช้ reserve ratio 10% เช่นเราไปฝากนะธนาคารไว้นะครับ100ดอลลาร์เนี่ยนะธนาคารจะ reserve ก็คือเก็บเงินสำรองของเราไว้ 10% ก็คือเก็บไว้10ดอลลาร์แล้วก็ปล่อยกู้ออกไป ที่เหลือคือ90ดอลลาร์นะครับ เพราะในตรง10ดอลลาร์ที่เขาเก็บใส่เก๊ะเขาอะนะเขาเรียกอันนี้ว่า vault cash นะครับนะซึ่งถามว่าทำไมต้องเก็บ vault cash ตัวนี้ไว้ก็เผื่อบางที ลูกค้าเนี่ยนะที่เอาเงินมาฝากกับมาถอนบางส่วนเขาคงไม่ได้ถอนทั้งหมดไม่ได้ปิดบัญชีก็คือถอนบางส่วนเพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บไว้ในที่เก็บของเขาก็เรียกว่า vault cash นะครับนะเงินที่เก็บในที่จัดเก็บ แล้วเขาทำลงบัญชีไงครับเขาลงบัญชีว่า IOU นะครับหมายถึงว่าทางธนาคารเนี่ยนะก็ เป็นหนี้อยู่พูดง่ายๆออกใบนะแจ้งให้ตัวเองว่าเป็นหนี้อยู่เป็นหนี้ผู้ให้มายืมอยู่ นะครับแล้วก็ไปพิมพ์ใน คอมพิวเตอร์ของเขาอะนะหรือว่าระบบบัญชีของเขาอะนะว่าตอนนี้นะมีเงิน ฝากอยู่100ดอลลาร์นะครับแล้วก็มีเครดิตนะที่ปล่อยออกไป90ดอลลาร์ก็รวมกันทั้งหมดก็เป็น190ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นเงิน100ดอลลาร์เนี่ยที่มาจากไอตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ base currency ใช่ไหมถ้าเรามองจากขั้นตอนแรกมาถึงขั้นตอน fractional นะครับไอตัว reserve lending เนี่ยมันกลับกลายมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น190ดอลลาร์ ถ้านะครับมีคนไปยืมเงินมาแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของอ่ะนะเอา90ดอลลาร์ที่ถูกปล่อยกู้ยืมมาแล้วพอคนที่ขายของใช่ไหมคนที่ได้เงินมาจากการขายของก็90ดอลลาร์เนี้ยไปฝากต่อ ก็ใช้กฎเดียวกันก็คือ เก็บ 10% แล้วก็ปล่อยกู้ต่อนะครับใน 90% ที่เหลือใช่ไหมเพราะฉะนั้นเงิน ในระบบธนาคารเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น271ดอลลาร์นะครับนะจากที่เริ่มแรกอ่ะมีไปฝาก100ดอลลาร์เองนะที่มาจากไอตัว base currency นะมันจะเข้ามาสู่ระบบธนาคารมันจะเพิ่มเป็น190ดอลลาร์เป็น271ดอลลาร์ละถ้ามีการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำบ่อยๆอย่างเงี้ย คือคนเวลาไปทำธุรกิจค้าขายได้เงินมาเข้าแบงก์ฝากแบงก์ปล่อยกู้เอาไป ฝากต่อแล้วไปปล่อยกู้ฝากต่อปล่อยกู้เราจะเห็นว่าเงินแค่100ดอลลาร์นะครับมันสามารถ มีอยู่ในระบบธนาคารถึง 1,000 ดอลลาร์นะครับเพิ่มขึ้น10เท่า นี่คือลักษณะของ เขาเรียกว่า fractional reserve lending มันสามารถขยายเงินได้อย่างแบบนี้ก็เรียกว่าอันนี้คือ currency supply คืออุปทานทางเงินกระดาษ มันแยกกับ money supply ของธนาคารกลางนะครับตรงนั้นคือเวลาธนาคารกลางนะสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมาเขาเรียกว่า money supply ขยายแต่อันนี้คือ currency supply ก็คือเงินที่มันผ่านระบบธนาคาร fractional แล้วนะ เขาบอกว่านี่แหละครับ เงินปริมาณมากมายนะ ของเงินกระดาษของพวกเราเนี่ยนะอุปทานเงินกระดาษพวกเราเนี่ยมันมาจากระบบธนาคารนี่แหละ มันไม่ได้มาจาก ธนาคารกลางโดยตรงนะครับแต่มันมาจากระบบธนาคารที่ใช้ fractional reserve lending นั่นแหละ นะมันถึงมีเงินมากมายเขาบอกว่าในความเป็นจริงก็คือ 92-96% นะครับของเงินที่มีอยู่หมุนเวียนน่ะนี่มีอยู่ นะที่ใช้อยู่ในระบบธนาคารเนี่ย มันก็มาจาก ระบบธนาคารนี่แหละครับมันไม่ได้มาจากรัฐบาลไม่ได้มาจาก ธนาคารกลางมันมาจากระบบธนาคารพาณิชย์นี่แหละที่ใช้ fractional reserve lending นะเข้าใจนะครับ เอาละครับพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยนะเราก็มาถึงไอ้ตรง episode 5นี่แหละที่พูดถึงว่าเอาละเรารู้เข้าใจ currency supply ละว่าอุปทานทางเงินกระดาษเนี่ยออกมาพิมพ์ออกมามากมายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเรื่องมาจากการใช้กฎ fractional reserve lending ขยายจากไอ้ตัว base currency ออกมาเป็นโอ้ currency นะครับ supply เยอะแยะไปหมดเลย10 เท่าหรือมากกว่า20 เท่า30 เท่าก็แล้วแต่ว่า reserve ratio หรืออัตราเงินสำรองเนี่ยนะถ้าที่ไหน ให้ต่ำแค่ 3% เงี้ยมันก็อาจจะขึ้นมาเป็น 30-40 เท่าได้เหมือนกัน นะครับมันเงินพวกนี้แหละครับก็กระจายเข้าไปในภาคธุรกิจต่างๆถูกไหมฮะนะ มันภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยมันก็มีผลถึงเรื่อง อะไรครับคนเวลามีเงินมาก็ราคาของสินค้าและบริการในทุกๆวันเนี่ย มันก็จะทำตัวเหมือนฟองน้ำนะฟองน้ำก็จะดูดซับเพราะฉะนั้นเมื่อมี currency supply ก็คืออุปทานทางการเงินมากๆเนี่ยนะมันก็จะมีการขยายตัวมาก นะบนการขยายตัวของอุปทานทางการเงินกระดาษหรือ currency supply มากเนี่ยยิ่งมีเงินกระดาษมากเท่าไหร่นะครับนะพวกเรา ก็ยิ่งมีราคาที่สูงขึ้นนะสิ่งนี้คือที่ซึ่งเงินเฟ้อมันมาจากสิ่งนี้แหละครับ นะฮะ มันนิยามที่แท้จริงของเงินเฟ้อ inflation เนี่ยก็คือการขยายตัวของอุปทานทางการเงินกระดาษ หรือว่า currency supply จำได้ไหมครับผมเคยพูดถึงนิยามของเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งปีเตอร์ชิฟเขาก็พูดทำนองเดียวกันว่านิยามของเงินเฟ้อที่แท้จริงเนี่ยก็คือการขยายตัวของ money supply อุปทานทางการเงิน นะแต่ว่ามุมมองของคุณไมค์มอร์นี่เนี่ยคืออุปทานทางการเงินของกระดาษ ราคาที่เพิ่มสูงขึ้น นึกภาพไหมครับนะมันมาจากอุปทานทางการเงินที่พิมพ์เข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจเวลาคน เอาไปจับจ่ายใช้สอยกู้ยืมฝากกู้ยืมฝากทำธุรกิจซื้อขายของเนี่ย นะราคาจะสูงขึ้นตาม currency supply นะ เนี่ยคือที่มาที่ไปนะครับราคาที่เพิ่มสูงขึ้นของสินค้าเนี่ยเขาบอกมันเป็นเพียงแค่อาการของมันนะ ก็ตรงกับที่ปีเตอร์ชิฟพูดอะที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณพิมพ์ เงินน่ะคุณพิมพ์เงินก็คือเงินเฟ้อแล้วนะตามนิยามแต่ว่าราคาสินค้าจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็นอาการของมันเห็นไหมอันนี้ตรงกับที่คุณไมค์มอร์นี่พูด เพราะถ้าเกิดเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยก็คือธนาคารกลางเนี่ยนะครับนะเขาพิมพ์เงินออกมามากมายแต่เขาสามารถควบคุมได้นะมันเลยทำให้ราคาสินค้าไม่ขึ้นไงเหมือนกับการปิดเปิดประตูน้ำที่ผมเล่าให้ฟังนะเขาควบคุมความเร็วได้ มาถ้าเรามามองย้อนเราจะมองเห็นว่านี่ครับนี่คือวิธีการสร้างเงินนะครับคือการ swap คือการเปลี่ยนกันระหว่างพันธบัตรรัฐบาลนะที่มาจากกระทรวงการคลังไป swap คือเปลี่ยนกับ ธนาคารกลาง Federal Reserve Federal Reserve ก็เปลี่ยนมาเป็นไอตัวเช็ค นะครับ IOU for cash ก็พิมพ์เงินออกมาเงินก็เปลี่ยนเข้าไปที่กระทรวงการคลัง เมื่อได้เงินมาก็เงินไป ใช้จ่าย ด้วยงบประมาณของรัฐบาล นะมีการสร้างสาธารณูปโภคสร้างนู่นสร้างนี่โครงการต่างๆพอผู้คนได้เงินมาผู้คนก็ไปฝากธนาคารนะแล้วระบบธนาคารก็ทำการขยายไอ้ตรง base currency ขึ้นมานะโดยใช้กฎของ fractional reserve lending ขยายออกมานะเงินก็เต็มไปหมดเลยนะครับ นั่นแหละครับนะนั่นแหละครับคืออุปทานของเงินกระดาษทั้งหมดของพวกเรา ซึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็นอุปทาน ของบรรดาตัวเลขต่างๆเท่านั้นเอง นะนึกภาพไหมครับนะเขาพิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ นะครับนะที่เราย้อนดูนะใน episode ที่ 4 อีกรอบหนึ่งก็ได้ นะ คือบางส่วนของมันเนี่ยนะครับ นะ ก็จะใช้ วิธีพิมพ์เอานะครับก็คือปริ้นท์เขาใช้ภาษาอังกฤษก็คือบางส่วนมันคือใช้ปริ้นท์เอาใช้พิมพ์เอานะครับอาจจะพิมพ์เข้าไปในคอมพิวเตอร์นะพิมพ์เข้าไป save ไปที่ไหนแต่ส่วนใหญ่ของมันจะถูกพิมพ์ดีด ก็เหมือนกับเราพิมพ์ใส่สมุดพิมพ์ใส่เอกสารนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ episode 5นะครับของเรื่องของ currency supply อุปทานทางการเงินกระดาษนะครับกับเงินเฟ้อนะครับว่าสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะทำไมถึงไม่เกิดเงินเฟ้อก็เพราะว่าเขาสามารถควบคุมไอ้ตรง currency supply ตรงเนี้ยนะไม่ให้มันเยอะ นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ย currency supply เนี่ยนะครับที่มันไม่เข้ามาสู่ภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยมันไปสู่ในสินทรัพย์ทางการเงินอื่นเช่นหุ้น นะเช่นโปรแกรม Stock Buyback นะเป็นต้นนะครับนะอันนี้เราเข้าใจที่มาที่ไปนะครับว่าเนี่ยนะถ้าเราเข้าใจ กลไกของ เงินแตกต่างจากเงินกระดาษอย่างไรเข้าใจถึงกระบวนการสร้างเงิน กระบวนการขยายเงิน นะเราก็สัมพันธ์กับเงินเฟ้ออย่างไรเราก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าเนี่ยที่เราทำงานหาเงินเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเราได้เงินที่ปลายทางนะ ปลายทางตรง currency supply นะครับแต่เงินต้นทางเนี่ย ก็คือไอ้ตรง base currency เนี่ย มันต้องระดับท็อประดับบนที่ได้ไปนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ